เดี๋ยวพาไปดู
เห็นต้นไม้ยัง
นะมีนาดูดี
เห็นต้นไม้แล้ว
เขาจะมีตัวเลขอยู่ในนั้นน้องมีนาเดี๋ยวน้องมีนาดูว่าน้องมีนาเห็นตัวเลขอะไร
อ่ะดูนะ
ๆถ้ามีนาเห็นเลขอะไรรีบพูดเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
วัน
เลขอะไรอะพี่นาดูซิพี่นาเห็นเลขอะไร
วันนี้คนเยอะอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวสลับกล้องก่อน
ได้ได้ได้
เลขอะไรวะมีนาดูซิเลขอะไรอะ
สวัสดีครับ
ไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ
ขอบคุณครับนี่กำลังไลฟ์อยู่นะ
เลข เลข
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มีนาดูเลขเร็ว มีนาจ้องซิ เธอเห็นเลขยังอ่ะ
เห็นยังเห็นยัง
ยัง
ยังไม่ใกล้เดี๋ยวก่อนนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปใกล้ๆให้
ต้องใกล้ๆก่อน
ไปไม่ได้ละ
โอ้โห
มี
โห
นาบอกพี่เอกด้วยนะ
มีนาบอกพี่เอกด้วย มีนาต้องใจตอนเนี้ย
ไหน
ดูซิมีนา
ต้องใกล้อีกค่ะพี่เอก
พี่เอกขอใกล้อีกนิดให้มีนาตามมีนาไหมมีนามองมีนามองเลย
เห็นไหม เห็นเลขอะไรนะ
ไม่รู้
ดูก่อนสิเห็นยัง
ตั้งใจดูมีนา
มีนาตั้งใจดูหน่อยว่ามันเป็นเลขอะไร
พอแล้วมีนา
บอกดังๆสิเห็นอะไร
เลข7
เลข7เหรอ
ใช่
โอเค อ่ะพี่เอกมีนาเห็นเลข7
อืม
7อ่ะ7มาเนาะ
เจ็ดมา
โอเค
เสร็จมา
7มานะมีนา7ตัวเดียวเหรอลูก
เจ็ดเห็นเจ็ดตัวเดียวเหรอ ฮะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเหมือนเลข6
เอาสักเลขหนึ่งเธอเห็น
เลข6
<laughs>
อะไรนะ
เปลี่ยนใจแล้วครับเป็นเลขหกแล้ว
76
ขนม
70นี่ในนี้บอก70อ่ะเอาเป็นว่า 76เราเชื่อเนี่ยเราเก็บไว้ในใจก่อน
70 76
76 เหรอพี่
เก็บ อุ้ยโทรคนดู
เอก
ไม่รู้มีคนพิมพ์ขึ้นมา76ไง
3,700 เยอะจัง
เหรอ76มีเหรอนี่ไง76 76ไปเลยเอ้าเลขมีนามีนาบอกวันนี้เห็นเลข
เรียน เดี๋ยวเธอ พูดนะ
เลขมีนา76นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เอกวันนี้พี่เอกบอกว่า วันนี้แนะนำ
ไปแล้วนะ
โอเคโอเคขอบคุณพี่เอกมากแค่มาก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณด้วยเราขอบคุณ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่างเมาส์กัน
สวัสดีครับพี่เอก
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มีหลายตัวด้วย
โอเค
มีหลายตัวด้วย
เดี๋ยวคืนนี้แวบไปดู
คืนนี้แวะไปดูนะ
น้องมีนาบ๊ายบายนะครับมีนาคนสวย
โอ้ย FC บอกว่า บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คนสวยคนสวยคนสวยของพี่
คนสวย
ล่อเดี๋ยว
คนหล่อค่ะ
พี่เอก
คนหล่อ
พี่นันบ๊ายบายพี่เอก
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครั บ
เราอยู่แถวไหนในเราอยู่ในแถวไหนในกรุงเทพล่ะ
อยู่แถวไหนของกรุงเทพบอกแม่กี้ไปเลย
อืม อยู่ที่
แถวไหนบอกไปเลยบอกแบบมั่นใจแบบสับสับสับของเธออะ บอกไปเลย
อืม แต่มันก็จะแค่กับท่าตีนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
มันจะแค่กับท่าจีนนะก็คือมันจะใกล้กับท่าจีน
ถ้าจีนอยู่ภาคไหนอะ
โอ้โห เพราะ ท่าจีนอยู่ใกล้ๆท่าฉลองอ่ะ
อยู่ใกล้ๆท่าฉลองหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะแล้วขี่ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วค่ะ
มันอยู่ เขตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ถึงแล้วค่ะ
เอา